โครงการนี้เริ่มต้นมาได้ยังไงคะหรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ยังไงคะ
สำหรับโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมนะคะตำนานป่าชะโนดเนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งมา 12 ปีซ้อนนะคะเราก็มีเรื่องของ ศิลปะการแสดงแล้วก็คณะภาพยนตร์รวมทั้งสื่อต่างๆนะคะเราก็อยากจะช่วย ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็หลายๆจังหวัดนะคะที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสื่อนะคะเพื่อที่จะ จัดอบรมให้กับ ผู้ที่สนใจน้องๆนักศึกษานะคะโดยทั่วไปที่จะให้เข้าถึงในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวหลายๆแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำนานคำชะโนดซึ่งเรารู้จักกันดีนะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงที่มี การส่งเสริมหลังที่โควิดนะคะเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะและเห็นว่ามาร่วมกับทางสมาคมนักข่าวด้วยค่ะ
ค่ะเนื่องจากสมาคมนักข่าวบันเทิงเป็นสมาคมที่ มีผู้ที่มีศักยภาพค่ะในการทำงานด้านนี้ก็เลยคิดว่าในเรื่องของการอบรมเนี่ยทางสมาคมก็จะช่วยมหาวิทยาลัยอย่างดียิ่งในเรื่องของ การจัดการอบรมในเรื่องคอร์สต่างๆยกตัวอย่างเช่นการตัดต่อภาพยนตร์นะคะแล้วก็เรื่องของ acting การแสดงต่างๆรวมถึงขั้นตอนต่างๆในคิวต่างๆเพื่อให้น้องๆหรือผู้ที่สนใจนะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วเริ่ม เรียนที่ไหนคะเริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่มต้นตอนนี้เราสามารถรับสมัครได้เลยนะคะแล้วก็จะเริ่มเรียนช่วงวันที่ 3-4-5 นะคะเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
4-5-6 ค่ะอาจารย์
4 5 6
เริ่มวันที่ 4-5-6 นะคะ 4-5-6 ของเดือนนี้นะคะเพื่อที่จะ ให้นักเดือนกันยาเพื่อที่จะให้ น้องๆหรือผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็มีเวลามากขึ้นในเรื่องของการไปคิดนะบท หนังสั้นนะคะแล้วก็เรื่องของการตัดต่อและเรื่องของการลงพื้นที่ ซึ่งในโครงการนี้ก็จะมีการประกวดคลิปหนังสั้นด้วยค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีชิงรางวัลด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะมีเงินรางวัลด้วยค่ะ
ค่ะในฐานะตอนนี้รักษาการนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงค่ะ ได้มาสนับสนุนกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะคุณสุเทพค่ะ
ครับของผมสุเทพ คล่องใจนะครับผมรักษาการ นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงครับก็รู้สึก มีความยินดีครับเพราะว่า เนื่องจากเป็นโครงการที่ดีครับเลยสมาคมนักข่าวบันเทิงเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปและก็นักศึกษา และก็บุคคลทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องการแสดงการ กำกับภาพยนตร์หรือการเขียนบทครับมาร่วมโครงการนี้ก็หวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้ทุกคน มีความรู้ความสามารถไปต่อยอดในการ ประกอบวิชาชีพได้ครับผม
ค่ะในฐานะ ตัวแทนของทางผู้กำกับนิดนึงค่ะคุณมิ้งคะคุณมิ้งจะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรกับตรงนี้ได้บ้างคะ
ก็ในส่วน เราสามารถช่วยในการฝึกอบรมนะคะในความรู้ความสามารถเท่าที่มิ้งมีเพราะว่ามิ้งเคยสอนที่ราชภัฏมาก่อนอะไรที่เต็มที่กับราชภัฏมิ้งก็จะช่วยแล้วก็งานของสมาคมนักข่าวบันเทิงเนี่ยก็คือนักข่าวบันเทิงกับ คนทำงานเบื้องหลังแล้วก็ดาราเป็นอะไรที่เป็นมิตรกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วถ้ามีตรงนี้ก็คือในด้านสอนการแสดงซึ่งมิ้งเป็น acting coach อยู่แล้วแล้วก็สอนการเขียนบทแล้วก็สอนให้รู้จัก เอกสารของการทำภาพยนตร์ซึ่งเด็กอ่ะตอนที่มิ้งสอนราชภัฏอ่ะจะมีปัญหามากก็คือพอเขาจบมาแล้วอ่ะเขาไม่เคยเจอเอกสารจริงอย่างที่เราเคยทำเขาไม่รู้จัก breakdown ไม่รู้จัก call sheet อย่างที่พวกเราทำงานกันซึ่งพอมาเจอเรื่องจริงอ่ะเขามีปัญหามากก็มิ้งสามารถช่วยในด้านนี้ได้ก็ถ้าทางทีมงานแจ้งมาแล้วเดี๋ยวมิ้งก็จะจัดการคอร์สในการสอนให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอน้องยิ้มนิดนึงค่ะในฐานะนักแสดงที่เราจะไปเป็นส่วนร่วมตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อคือยิ้มจะไปชมแล้วก็ไปช่วยในการแสดงแล้วก็
ร่วมเล่นกับคนอื่น
ไปรวมเล่นกับคนอื่นด้วยค่ะ
อ๋อไปเป็นร่วมเป็นแสดงด้วยกับคนที่เข้า
ใช่ครับ
อบรมใช่ไหมคะโอเคค่ะในอาจารย์คะไหนทิ้งท้ายนิดนึงค่ะฝากทิ้งท้ายแล้วก็เส้นทางการติดต่อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในเรื่องของการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่สนใจนักศึกษาประชาชนนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมอบรมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาอุดรธานีนะคะ และคิดว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนช่องทางในเรื่องของการติดต่อนะคะ ก็ติดต่อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นที่หน้าเว็บนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จไหมจ๊ะ
insert insert หน่อยนะคะ insert เดี๋ยวขอ insert ยืนก่อนนะคะเดี๋ยวขอ insert
ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมนะครับ